เอาล่ะค่ะ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ เป็นการครบรอบ ห้าสิบ ปีของสถาบันการศึกษาที่เรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังให้ภาคเกษตรของประเทศลาวเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความที่รายงานภาพบรรยากาศงานฉลองแบบ สาม วันเต็มๆเลยนะคะ คือวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เอง แต่ว่าภารกิจของเราวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่มาเล่าว่าในงานมีอะไรบ้าง แต่คือการขุดลงไปให้ลึกถึงวิวัฒนาการ ความสำเร็จ แล้วก็เอ่อวิสัยทัศน์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเดินทางครึ่งศตวรรษนี้ค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะการจัดงานครบรอบ ห้าสิบ ปีแบบนี้เนี่ย มันเป็นมากกว่าปาร์ตี้นะครับ มันคือหมุดหมายสำคัญที่สถาบันใช้เป็นโอกาสในการทบทวนตัวเองว่า อืม ตลอด ห้า ทศวรรษที่ผ่านมาได้สร้างอะไรไว้บ้าง และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ในอีก ห้า ทศวรรษข้างหน้า จะเดินไปในทิศทางไหน เพื่อตอบโจทย์ของประเทศที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปครับ
เกียรติมาก มีบุคคลสำคัญมาร่วมงานเยอะเลย ทั้งท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยแห่งชาติ ศาสตราจารย์ดรเดชานุลาศแสนดวงเดช แล้วก็คณบดีคณะเกษตรศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดรวรรณพรพุทธนาด้วยค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้บริหารนะครับ ยังมีแขกจากต่างประเทศ ศิษย์เก่าที่เหมือนได้กลับมาบ้าน คณาจารย์ แล้วก็นักศึกษาปัจจุบันนี้มารวมตัวกันแน่นขนาดเลย ภาพแบบนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะมากครับ มันแสดงให้เห็นว่าสถาบันนี้ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว แต่มีเครือข่ายที่เอ่อกว้างและแข็งแรงมากจริง ๆ เป็นเหมือนครอบครัวใหญ่เลยครับ
ประเด็นเรื่องการจัดงาน สาม วันเต็มก็น่าสนใจนะคะ ปกติงานครบรอบสถาบันอาจจะจัดแค่วันเดียวที่เป็นพิธีการ แต่ที่นี่จัดถึง สาม วัน มันมีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่ไหมคะ
โอ้โห นี่เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ การที่งานยาวถึง สาม วันเนี่ย มันคือสัญญาณที่บอกว่านี่ไม่ใช่งานพิธีรีตองแล้วก็จบไป แต่มันเป็นเทศกาลแห่งความรู้จริง ๆ ครับ ในบทความระบุชัดเจนเลยว่าตลอด สาม วันนั้น อัดแน่นไปด้วยกิจกรรมที่หลากหลายมาก มีทั้งการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ ที่ดึงคนเก่งๆ จากทั่วโลกมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน มีนิทรรศการโชว์ผลงานวิจัยแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆของคณาจารย์และนักศึกษาด้วยครับ
แล้วก็มีส่วนของการพบปะสังสรรค์ของศิษย์เก่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งส่วนนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ มันคือการเชื่อมโยงคนจากรุ่นสู่รุ่น สร้างความผูกพันให้แข็งแกร่งขึ้น แต่ภาพรวมก็คือการผสมผสานที่ลงตัวมาก ระหว่างการฉลองฉลองความสำเร็จในอดีต กับการขับเคลื่อนองค์ความรู้ใหม่ๆไปสู่อนาคต คือไม่ได้มองย้อนหลังอย่างเดียว แต่มองไปข้างหน้าด้วยอย่างเต็มที่เลยครับ
การฉลองที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีความหมายลึกซึ้งขนาดนี้ทำให้เราอดสงสัยไม่ได้เลยนะคะว่า จุดเริ่มต้นเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วมันเป็นอย่างไร จากวันแรกที่อาจจะยังไม่มีอะไรเลย มาถึงจุดนี้ได้ยังไงกันคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะการจะเข้าใจปัจจุบันได้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูอดีต จุดเริ่มต้นจริง ๆ คือวันที่ เก้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้ เจ็ดสิบห้า ลองนึกภาพบรรยากาศตอนนั้นดูนะครับ ประเทศเพิ่งเปลี่ยนแปลงการปกครอง ทุกอย่างกำลังเริ่มต้นใหม่หมด การตั้งสถาบันการศึกษาแห่งใหม่ขึ้นมาในตอนนั้น มันไม่ใช่แค่การสร้างตึกเรียน แต่มันคือการประกาศความหวังและทิศทางใหม่ของชาติเลยครับ
แล้วจุดเริ่มต้นที่เป็นรูปธรรมคืออะไรคะ
ก็คือการย้ายวิทยาลัยเกษตรเวียงจันทร์จากที่ตั้งเดิมมายังที่แห่งใหม่ที่ทุ่งราบนาบงครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นาบง บรรยากาศในตอนนั้นคงจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น นักศึกษาใหม่เกือบ สามร้อย คนจากทั่วประเทศ เดินทางมาเรียนในที่แห่งใหม่ พร้อมกับพวกรุ่นพี่อีกสองรุ่น มันคือการเริ่มต้นครั้งประวัติศาสตร์ของการศึกษาด้านการเกษตรในลาวเลยทีเดียวครับ
แล้วการเดินทางหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อคะ มีจุดเปลี่ยนสำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า คือหลังจากที่วิทยาลัยอยู่ภายใต้กระทรวงเกษตรกรรมมา ยี่สิบ ปี รัฐบาลก็มีนโยบายรวบรวมสถาบันการศึกษาชั้นสูงต่างๆ ทั่วประเทศ มาจัดตั้งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งชาติขึ้นเป็นครั้งแรก
อ๋อ การถูกรวมเข้าไปอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งชาติแบบนี้ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะคะ จากเดิมที่เน้นสอนเฉพาะทางด้านเกษตรอย่างเดียว มันส่งผลต่อตัวตนของสถาบันยังไงบ้างคะ
ส่งผลอย่างมหาศาลเลยครับ วิทยาลัยถูกโอนย้ายมาอยู่ใต้กระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็เปลี่ยนสถานะเป็นคณะเกษตรศาสตร์ป่าไม้ จุดนี้สำคัญมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อ แต่มันคือการยกระดับภารกิจของตัวเอง จากเดิมที่อาจจะเน้นแค่การสอนเพื่อผลิตคน ตอนนี้ต้องทำงานภายใต้ สี่ ภารกิจหลักของมหาวิทยาลัย ซึ่งก็คือการเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการให้สังคม แล้วก็การส่งเสริมวัฒนธรรมของชาติ มันทำให้สถาบันต้องมองภาพกว้างขึ้น แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมในมิติที่หลากหลายขึ้นมากครับ
แล้วทำไมจากคณะเกษตรศาสตร์ป่าไม้ถึงได้แยกตัวออกมาเป็นสองคณะในเวลาต่อมาล่ะคะ
นั่นเป็นอีกก้าวของการเติบโตครับ แค่ ห้า ปีต่อมาในปี สองพัน ก็มีการแยกตัวออกเป็นคณะเกษตรศาสตร์ และคณะวิทยาศาสตร์ป่าไม้อย่างชัดเจน ซึ่งถ้ามองผิวเผินอาจจะเหมือนการแตกแยก แต่จริง ๆ แล้วมันคือสัญญาณของการเติบโตครับ เมื่อองค์ความรู้และบุคลากรในแต่ละสาขา มีความเชี่ยวชาญลึกซึ้งมากขึ้น การแยกคณะเพื่อให้แต่ละด้านสามารถพัฒนาไปได้อย่างเต็มศักยภาพ จึงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล มันแสดงให้เห็นว่าสถาบันไม่ได้หยุดนิ่ง แต่มีการปรับตัวและพัฒนาโครงสร้างองค์กรอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ทันต่อความต้องการของประเทศครับ
เป็นวิวัฒนาการที่น่าสนใจมากเลยค่ะ จากวิทยาลัยเล็กๆ กลายเป็นคณะวิชาในมหาวิทยาลัยแห่งชาติ แล้วก็เติบโตจนต้องขยายเป็นสองคณะ พอพูดถึงการเติบโตแบบนี้แล้ว ผลผลิตที่จับต้องได้ที่สุดตลอด ห้าสิบ ปีนี้คืออะไรคะ
แน่นอนว่าคือคนครับ ตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา คณะเกษตรศาสตร์ได้สร้างบุคลากรที่มีคุณภาพออกมารับใช้สังคมเป็นจำนวนมากถึง หมื่นหกสิบห้า คนครับ
หนึ่งหมื่นกว่าคน โอ้โห ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้มากกว่าแค่จำนวนไหมคะ
บอกได้เยอะเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ตัวเลข หมื่น คนนี้ไม่ใช่แค่สถิติ แต่นี่คือเครือข่ายมนุษย์ที่แผ่ขยายไปทั่วภาคเกษตรของลาว คนเหล่านี้คือคนที่กำหนดนโยบาย คือนักวิจัยที่พัฒนาพันธุ์พืชใหม่ๆ และคือผู้ประกอบการที่ขับเคลื่อนธุรกิจการเกษตร มันคือการสร้างกระดูกสันหลังให้กับภาคส่วนที่สำคัญที่สุดของประเทศมาตลอด ห้าสิบ ปี และที่น่าสนใจในรายละเอียดก็คือ ในจำนวนนั้นเป็นผู้หญิงถึง สามพันสองร้อยสามสิบเก้า คน ซึ่งสะท้อนถึงบทบาทที่เพิ่มขึ้นของผู้หญิงในแวดวงนี้อย่างชัดเจนเลยครับ
พอเห็นภาพแบบนี้แล้วตัวเลขมันทรงพลังขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แล้วในเชิงคุณภาพล่ะคะ องค์ความรู้ที่บัณฑิตเหล่านี้ได้รับมันหลากหลายแล้วก็ทันสมัยแค่ไหนคะ
นี่คืออีกจุดที่น่าทึ่งมากครับ จากข้อมูลล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า คณะเกษตรศาสตร์มีหลักสูตรที่ครอบคลุมตั้งแต่ระดับชั้นกลาง ไปจนถึงปริญญาเอกเลยทีเดียว เฉพาะระดับปริญญาตรีก็มี หก หลักสูตรหลัก ตั้งแต่เรื่องการปลูกพืช ป้องกันพืช การเลี้ยงสัตว์ การประมง สัตวแพทย์ ไปจนถึงเศรษฐศาสตร์การเกษตรและเทคโนโลยีอาหาร คือเรียนกันตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำของระบบการเกษตรเลยครับ การจัดการทรัพยากรการเกษตรแบบยั่งยืน หรือวิทยาศาสตร์การเลี้ยงสัตว์ แต่ว่ามีอยู่หลักสูตรหนึ่งที่ชื่อสะดุดตามาก คือการพัฒนาบริเวณเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำแบบยั่งยืนครับ
เดี๋ยวนะคะ หลักสูตรนี้ฟังดูเหมือนจะหลุดมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์หรือสิ่งแวดล้อมมากกว่าค่ะ ทำไมถึงมาอยู่ในคณะเกษตรศาสตร์ได้คะ
นั่นแหละครับ คือประเด็นที่เฉียบคมมาก และนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า สถาบันแห่งนี้ปรับตัวให้เข้ากับบริบทของประเทศได้อย่างน่าทึ่ง เพราะการสร้างเขื่อนในลาว ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลัก มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบนิเวศการเกษตรรอบๆพื้นที่นั้น ทั้งเรื่องการจัดการน้ำ การตั้งถิ่นฐานใหม่ของเกษตรกร และการสร้างอาชีพใหม่ที่ไม่ใช่แค่การทำไร่ทำนาแบบเดิมๆครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ หมายความว่าหลักสูตรนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างคนที่เข้าใจทั้งสองโลก คือโลกของพลังงานและโลกของเกษตรกรรม เพื่อหาจุดสมดุลให้ได้นั่นเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสองภาคส่วนที่สำคัญที่สุดของประเทศ เพื่อให้การพัฒนาเดินหน้าไปได้อย่างยั่งยืนที่สุด ซึ่งนี่คือวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลมาก และยังไม่นับรวมหลักสูตรปริญญาเอกสาขาวิทยาศาสตร์การเกษตร อีกหนึ่งหลักสูตรที่เป็นเครื่องตอกย้ำว่าที่นี่สามารถสร้างนักวิจัยและนักวิชาการระดับสูงได้เองแล้ว
ชัดเจนเลยค่ะว่า ความสำเร็จด้านการผลิตบัณฑิตนี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ ทีนี้มาดูอีกเสาหลักหนึ่งของมหาวิทยาลัย นั่นก็คือการวิจัย ในด้านนี้มีอะไรที่โดดเด่นบ้างคะ
โดดเด่นไม่แพ้กันเลยครับ ในบทความระบุว่าตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา มีโครงการวิจัยที่ทำเสร็จสิ้นไปแล้วกว่า สามร้อยสามสิบสาม หัวข้อ ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมาก แต่ที่น่าทึ่งกว่าตัวเลขคือรายละเอียดของความร่วมมือครับ มีการร่วมมือกับหน่วยงานในประเทศกว่า หกสิบ โครงการ และร่วมมือกับต่างชาติถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โครงการ
การร่วมมือกับต่างชาติเยอะขนาดนี้มันบ่งบอกถึงการยอมรับในระดับสากลเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ มันแสดงว่าคุณภาพงานวิจัยของที่นี่เป็นที่ยอมรับในเวทีโลก และสามารถเชื่อมโยงกับเครือข่ายวิจัยนานาชาติได้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการยกระดับองค์ความรู้ให้ทันสมัยอยู่เสมอครับ
แล้วผลงานวิจัยเหล่านี้มันได้สร้างผลกระทบอะไรที่เป็นรูปธรรมบ้างคะ หรือว่าเป็นแค่งานวิจัยบนหิ้ง
บทความให้ภาพที่จับต้องได้มากขึ้น โดยการยกย่องนักวิจัยดีเด่น เจ็ด ท่านครับ ซึ่งมีทั้งระดับนานาชาติและระดับมหาวิทยาลัย ไม่จำเป็นต้องจำทุกชื่อก็ได้นะครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ การที่สถาบันชูบุคคลเหล่านี้ขึ้นมาเป็นตัวอย่าง มันบอกเราว่าผลงานวิจัยที่นี่ไม่ใช่แค่เอกสารในห้องสมุด แต่เกิดจากความทุ่มเทของคนจริง ๆ และที่สำคัญคือเป็นการสร้างต้นแบบให้นักวิจัยรุ่นใหม่เห็นว่า เส้นทางอาชีพนี้ได้รับการยอมรับและมีเกียรติครับ
ทำให้ความสำเร็จด้านการวิจัยดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีเลยนะคะ พอเราเห็นภาพความสำเร็จทั้งด้านการผลิตบัณฑิต และงานวิจัยที่แข็งแกร่งขนาดนี้แล้ว ก็ต้องมองไปข้างหน้ากันต่อ ในงานฉลองครั้งนี้ ท่านอธิการบดีก็ได้วางแนวทางสำหรับอนาคตไว้อย่างชัดเจนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านได้วางทิศทางไว้ หก ข้อหลักๆ ซึ่งถ้าเรามองดีๆ มันไม่ใช่แค่แผนงานสำหรับคณะเกษตรศาสตร์เท่านั้น แต่มันคือพิมพ์เขียวสำหรับการพัฒนาสถาบันการศึกษาในยุคใหม่ ให้ก้าวสู่ระดับสากลได้เลยครับ
พิมพ์เขียวที่ว่านี้มีอะไรบ้างคะ พอจะขยายความให้เห็นภาพได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ข้อแรกคือ การพัฒนาบุคลากร ซึ่งเป็นหัวใจของทุกอย่าง ข้อ สอง คือ ยกระดับการเรียนการสอน ให้เทียบเท่ามาตรฐานระดับภูมิภาค ข้อ สาม คือ ส่งเสริมงานวิจัยและบริการวิชาการให้เข้มข้นขึ้นไปอีก ข้อ สี่ คือ ปรับปรุงการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ข้อ ห้า คือ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน อย่างอาคารเรียนและหอพัก และข้อสุดท้ายคือ ขยายความร่วมมือกับต่างประเทศครับ
ฟังดูเป็นแผนที่ครอบคลุมทุกมิติเลยนะคะ แต่ใน หก ข้อนี้ ข้อไหนคือความท้าทายที่สุดในมุมมองของคุณคะ การหาทุนจากต่างประเทศ หรือว่าการพัฒนาคนจากภายใน
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ จริง ๆ แล้วหลายข้อเชื่อมโยงกันโดยตรง แต่ถ้าให้เลือก ผมมองว่าข้อแรก คือการพัฒนาบุคลากรนี่แหละครับ คือหัวใจของทุกอย่าง เพราะการจะยกระดับการสอน การจะสร้างงานวิจัยดีๆ หรือการจะดึงดูดความร่วมมือจากต่างประเทศได้นั้น มันเริ่มต้นจากคนทั้งหมด บุคลากรของเราต้องมีคุณภาพในระดับที่นานาชาติยอมรับก่อนครับ
หมายความว่า
ถ้าทำข้อแรกสำเร็จ ข้ออื่นๆ ก็จะตามมาได้ง่ายขึ้นมาก แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ มันเหมือนการสร้างฐานรากของตึกให้แข็งแรง ถ้าฐานดีจะสร้างตึกสูงแค่ไหนก็ได้ ดังนั้นการลงทุนกับคนทั้งคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ จึงเป็นจุดคันงัดที่สำคัญที่สุดที่จะขับเคลื่อนอีก ห้า ข้อที่เหลือให้สำเร็จได้ตามเป้าหมายครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นทิศทางที่ชัดเจนและมีกลยุทธ์มาก เอาละค่ะ เราได้เจาะลึกกันมาตั้งแต่ภาพรวมงานฉลอง ย้อนดูประวัติศาสตร์ ห้าสิบ ปี ความสำเร็จทั้งด้านบัณฑิตและงานวิจัย จนมาถึงวิสัยทัศน์ในอนาคต ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนี้ เราได้เรียนรู้อะไรจากการเดินทางครึ่งศตวรรษของสถาบันแห่งนี้คะ
สิ่งที่เราเห็นคือเรื่องราวของความยืดหยุ่น การปรับตัว และการเติบโตอย่างไม่หยุดนิ่งตลอด ห้า ทศวรรษครับ จากวิทยาลัยเล็ก ๆ ที่ทุ่งราบนาบในวันนั้น สู่การเป็นคณะวิชาที่เป็นเสาหลักด้านการเกษตรของประเทศ มีการเปลี่ยนสังกัด เปลี่ยนชื่อ แยกคณะ พัฒนาหลักสูตรใหม่ ๆ ที่ล้ำสมัยอยู่ตลอดเวลา ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียว คือการสร้างคนและสร้างความรู้ที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศในแต่ละยุคสมัยให้ได้ครับ
เป็นบทสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ และก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ เราขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าสนใจ เพื่อให้ได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
ในข้อมูลที่เราคุยรังมีจุดหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาก็คือหลักสูตรปริญญาโทสาขา การพัฒนาบริเวณเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำแบบยั่งยืน เมื่อเราพิจารณาถึงบทบาทของพลังงานไฟฟ้าพลังน้ำต่อเศรษฐกิจของลาว ซึ่งมักถูกเรียกว่าเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชีย ควบคู่ไปกับผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งต่อสิ่งแวดล้อม และวิถีชีวิตของเกษตรกร มันจึงเกิดคำถามใหญ่ที่น่าสนใจขึ้นมาว่า งานวิจัยและบัณฑิตจากหลักสูตรเฉพาะทางนี้จะมีบทบาทอย่างไร ในการสร้างสมดุลที่แท้จริง ระหว่างการพัฒนาด้านพลังงานที่ประเทศต้องการ กับความยั่งยืนของภาคการเกษตร ที่เป็นรากฐานของชาติในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าของประเทศลาว นี่คือโจทย์ที่ท้าทายอย่างยิ่ง และบัณฑิตจากคณะเกษตรศาสตร์แห่งนี้เอง ที่จะต้องเป็นผู้เข้าไปมีส่วนสำคัญในการหาคำตอบครับ